GM GM ครับ นัดจาก GM Club นะครับ วันนี้3แยก NFT เราแตกต่างจากเดิมเนาะไม่ได้ไลฟ์นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนั้นมีอีเวนต์ต้องไปตอนช่วง 6 โมงเป็นของทางICP กับทาง Demo ที่ทำ Sandbox นะฮะ มาสรุปข่าวให้ฟังละกัน สรุปว่า Token2049 เนี่ยที่นัดไปมีอะไรบ้างนะครับไปสนุกๆบ้าง แล้วก็จะมีอัปเดตของทาง SugarTown Mittaria นะครับแล้วก็ GM Club Meeting นะครับ เรามาเริ่มที่อันแรกก่อน นัดไป Token 2049 ของทางสิงคโปร์มาไป3วัน2คืนนะไปสั้นๆนะไม่ได้ไปที่งานหลักนะครับ ซึ่งงานที่นัดไปก็จะมี Clone X Private Dinner แล้วก็ Pudgy Penguin Private Dinner ที่มาบอกว่า Private Dinner เนี่ย เพราะว่าเขามีตั๋วจำนวนจำกัดครับ แล้วก็ต้องได้ตั๋วเข้าไปนะครับ อย่างงาน Clone X เนี่ยหลักๆก็คือเป็นของพี่เจอกันมีอาหารฟรี มีแอลกอฮอล์ฟรีนะครับ มีแจกของด้วยนะครับ แล้วก็ แต่เพิ่งรู้ว่าทีม Clone X เนี่ยเขามีทีมอยู่ที่สิงคโปร์1คนนะครับ แล้วเขาเชิญศิลปินเชิญดีไซเนอร์มาพูดคุย แล้วก็มี Clone Girl นะครับ มาแสดงมาเต้น การแสดงอ่ะแสดงให้เราชมด้วยนะก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าเขามี Clone Girl ซึ่งสาวๆน่ารักมากนะครับ แล้วก็ ไปดูแลเขาเต้นหลาย ๆ ที่เหมือนกันนะครับ ซึ่งของที่ได้จาก Clone X มีอะไรบ้างนะครับ อันแรกเลยก็คือนี่คือเสื้อ Clone X World Tour นะครับ สวยดีนะ สวยดีนะว่าเป็นของArtifact เขาทำมาเลยนะครับ นี่ชอบไหม ก็เป็น oversize นิดหนึ่งนะครับ แล้วก็มีที่รองแก้วซึ่งทำเป็นจากไม้เนาะจากทาง Clone X นะครับ แล้วอันสุดท้ายจะเป็น pin นะครับ เป็น pin ของแต่ละคนอะถ้าเกิดคุณเป็น human คุณก็ได้ของ human อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ซึ่ง ticket ที่ได้เข้างานนี้นะขอบคุณน้องฤทธิ์นะน้องฤทธิ์จากคริปโตมายนะครับ ซึ่งให้นัดใช้บัตรใช้ตัว Clone X น้องฤทธิ์ขอบัตรเข้างานนะฮะ ก็สนุกมาก อีกชิ้นหนึ่งที่นัดได้มาแต่นัดไม่ได้ไปงานนะ คือของอสุกิครับอสุกิน้องฟ้ามอสอสุกิคนไทยนะฮะเก็บมาฝากนะครับ เรียกว่าสวยมาก อันนี้เป็นไฟแช็กนะครับนะเปิดให้ดูไฟแช็กเนาะพอเปิดออกมานะฮะ นี่ สวยมากเลยของซิปโป้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นงานน่าจะเป็นงานจากของทางลาสเวกัสนะฮะที่เขาเก็บมาให้อ่ะลองดูเห็นไหม สวยเนาะสวยเนาะนักก็ชอบนะครับ สวยดีนะครับ นี่ แต่ข้างในไม่มีนี่นะ ข้างในไม่มีน้ำมันนะครับ <laughs> มันจุดได้แค่แต่ประกายให้นั่นแหละ แต่ไม่มีน้ำมันข้างใน เพราะไม่งั้นจะเอาข้ามประเทศไม่ได้นะฮะ โอเค มางานต่อมาของงาน Pudgy Penguin เนี่ยแล้วทั้งวันอ่ะนะอยู่กับ Pudgy ทั้งวันเลยนะ ตื่นเช้ามาก็ไป Pudgy Fitness นะครับเขามีกลุ่มออกกำลังกาย Pudgy Penguin ด้วยนะ แล้วก็มียิมที่เจ้าของถือ Pudgy Penguin ที่สิงคโปร์ด้วยครับ ซึ่งนะก็ไปแล้วก็ ประมาณ 2 ชั่วโมงอ่ะสนุกมากเลยนะ ส่วนตอนบ่ายก็ไปปีนเขากับทาง Pudgy มาเลเซีย แล้วก็ตอนเย็นก็เป็นงาน Pudgy นะครับ ซึ่งงาน Pudgy นี่งานที่แมนดาร่าคลับเป็นคลับที่ใหญ่เหมือนกัน เขาจัดกับ gm.co collab กันนะครับ ก็ของ Pudgy เนี่ย limit ที่ 300 คนนะครับ ทั้งงานอ่ะ300 คนนะครับ แล้วของแจกมีอะไรบ้าง อันนี้ภูมิใจนำเสนอมาก ของแจกนะครับนี่ อันนี้ถุง Pudgy สิงคโปร์นะฮะ แล้วข้างในเนี่ย อันนี้น่าเอาเสื้อไว้เต็มเลย ข้างในมีอะไรบ้างเนาะ ข้างในตอนแรก ข้างในจะมีเสื้อตัวนี้ gm.co นะครับ เป็นของ GM กับ Pudgy ที่ออก ก็เป็นที่เขาออกแบบด้วยกันเนาะ ปึ๊บ นี่ ชอบไหมชอบไหม สวยดีนะ อันต่อมาที่ได้ก็จะเป็นเสื้อของทาง Pudgy นะครับ อันนี้ไม่ขอไม่แกะแล้วกันก็เป็นโลโก้ Pudgy เลย เป็นของ merch ทางการของทาง Pudgy Penguin นะครับ ซึ่งอันเนี้ยนะเอากลับมาหลายตัวเหมือนกันนะกลับได้เสื้อกลับมาทั้งหมด14 ตัว เอากลับมาของตัวเองด้วยนะฮะ แล้วก็เอามาแจก แต่ของ Pudgy มาเยอะหน่อยเพราะว่าชุมชน Pudgy คนไทยเราไม่เคยได้ merch จากทางเมืองนอกเลยนะครับนั่นก็เลยเอากลับมาเยอะหน่อย แล้วก็เดี๋ยวมาแจกกับทาง holder ของคนไทยนะครับ ซึ่งเรามี Meet Up วันเสาร์นี้วันที่ 23 นะครับ GM Coffee Meet Up นะฮะที่คาซาลาแปงชั้น 4 สยามพารากอน ตรงโซนสยามแซนด์บ็อกใครมาเจอกันนะช่วงบ่ายโมงถึง2โมงครึ่งนะครับ เป็นช่วงวันงานกับThailand Street Coin ของสะสมด้วยนะเลยไป ชมพี่ดวงวาดรูปกันนะครับ ก็ไปสนุกสนุกแหละนะครับมาก็มีหลายๆคนไปกันจานไซก็ไปนะฮะ อันต่อมาที่ได้มาคือหมวกนะครับ หมวก Pudgy Penguin ครับอันนี้เป็น merch ทางการของทางนั้นเหมือนกันก็ เอามาแจกกับตอนเข้างานเขาจะมีเหรียญให้ 3 อันครับเหรียญให้ 3 อัน แล้วก็เอาไปเล่นเกมข้างในนะฮะซึ่งเหรียญน่ะก็น่ารักมาก ซึ่งเราก็เก็บมาเต็มเลยลองดูเนี่ยเหรียญ นะครับ เหรียญ Pudgy กับ GM เนาะซึ่งเหรียญเขาก็จะไปเล่นมีทั้งClaw Machine หรือตัวจับตุ๊กตานะครับ มีกาชาปอง มีตกปลา มีเกม คือเกมเป็นเกมที่ง่ายๆมากนะเขาบอกว่า หลายคนชมอีเวนต์ Pudgy เพราะว่า อีเวนต์มันเกมมันเล่นง่ายอ่ะมันไม่ต้องใช้หัวมากครับมันสนุกด้วยนะครับและได้รางวัลดีด้วยนะครับ อีกอันนึงที่ได้มาเป็นถุงเท้า Pudgy Penguin อันนี้ชอบสุดเลยโคตรชอบเลยนะครับ <coughs> แล้วก็มันจะมีการ์ดที่ห้อยด้วยนะ การ์ดที่ห้อยก็จะเป็นการ์ดของ Pudgy สิงคโปร์นะโคตรน่ารักเลย แล้วก็เราสามารถวาดตัว Pudgy เรานะครับ ซึ่งนัดวาดได้ห่วยแตกมากเนี่ย <laughs> อีกอันนึงที่ชอบมากจะเป็นการ์ด 3 ครับ การ์ด 3 เป็นการ์ดชิปที่มี NFC อยู่ข้างในเนาะแล้วก็พอเราไปแตะกับมือถือมันก็จะเด้งขึ้นมาว่าแบบคุณคือใครอะไรยังไง แล้วก็สามารถแลกเปลี่ยน contact ได้ง่ายมากนะครับ ก็ สนุกมากนะครับ ถามว่าปีหน้าอยากไปอีกไหม ก็ดูอีเวนต์เลยครับ ถ้ามีอีเวนต์ NFT ใหญ่ๆที่น่าไปนะว่าไปคุ้มครับ นัดไปนะไม่ได้เข้างานเลยนะนะว่า budget นัดแบบต่ำกว่า 20,000อ่ะที่ไปรอบนี้นะครับ ก็ พักในแคปซูลด้วย แล้วก็จริงๆก็ไม่ได้นอนอะไรกันมาก นอนกันก็ตี 2ตี 3ครับ แป๊บเดียวตื่นเช้ามาก็ไปอีเวนต์ต่อ ฉะนั้นโรงแรมมีแค่อาบน้ำกับนอนอย่างเดียวนะฮะ โอเค ก็ประมาณนี้ของทาง Token2049 นะ เดี๋ยวเราไปต่อที่อัปเดตข่าว สองข่าวนิดนึงนะว่า 2 ข่าวนี้ต้องเล่าก็คือทาง SugarTown นะครับ SugarTown เขาเปิด free mint ไปแล้ว แล้วก็ราคาจาก free mint ขึ้นมาที่ 0.35 ETH เลยนะฮะ ใครที่ตาม อัลฟาของทาง GM Club ไปตอนแรกๆก็ได้กันไปหมดนะยินดีด้วยนะ เงินฟรี 0.7 ETH อะถ้าเกิดได้เลเวล4อะคือได้ 2 ชิ้นนะ 0.7 ETH ก็หลายหมื่นนะ 3-4 หมื่นเลยนะฮะ นัดยังบอกได้นะว่าอย่าเพิ่งรีบขายนะครับ เพราะว่าเกมยังไม่ออกเลยของยังไม่ปล่อยเลยนะฮะอย่าเพิ่งรีบทำกำไรนะฮะถือรอไว้ก่อนนะครับ ถ้าอยากได้กำไรก็อันนี้ตามใจนะแต่นัดอย่างน้อยถืออันนึงไว้เล่นเกมนะครับ ซึ่งทาง SugarTown เนี่ย backup ก็คือ Zynga เนาะบริษัทเกมแทบจะอันดับ 2 อันดับ 3 ของโลกนะครับ เขาโดน Take-Two ซื้อไปละนะครับเขาใหญ่มากแล้วก็ ตารางเนาะตารางก็คือเดี๋ยวมันยังไม่รีวิวนะ แต่มันจะมีช่วง 25 26 27 เป็นช่วง staking นะครับเขาบอกมาละ แล้วรีวิวเนี่ยใน26ไม่26 ก็เดือนต้นเดือนหน้านะครับ ที่จะเริ่มรีวิวนะครับ ซึ่งก็บอกว่าออร่าหรือทาง NFT ของทาง SugarTown เนี่ยมีทั้งหมด7ชนิด เดี๋ยวต้องลุ้นกันว่าได้เป็นอะไรบ้างนะครับ อ่ะข่าวต่อมาจะเป็นของ Mittaria ครับ Mittaria ก็ไม่ใช่ free mint เขา 0.04 มินแต่ว่าโซเอานะครับ Mittaria จะมีความเกี่ยวข้องกับประเทศไทยนิดนึงนะครับ ถึงแม้เขาไม่ได้โปรโมทในไทยก็ตาม แต่ว่าเขามีbackup เป็น Translucia นะครับ ซึ่งเราก็จะรู้ว่าจะเป็นแถวๆบริษัทอสังหาบ้านเรานั่นแหละ เขาโซเอายินดีด้วยนะฮะ ทีมโคตรเก่ง บอกเลยโคตรเก่งนะฮะ ราคาอยู่ที่ 0.11 Ethereum ตอนนี้นะฮะ และล่าสุดเขาประกาศว่า Lucia เขาประกาศเหรียญนะ Lucium นะครับ ซึ่งเขาบอกว่าเขาได้ เงินตั้งต้นเนี่ยครับ 300 ล้านดอลลาร์นะครับ แล้วก็จะเข้าร่วมกับทาง Translucia นะฮะ ก็ เรียกว่าคนกาวกันเลยนะฮะ แต่ว่าคนก็ตั้งคำถามว่า 300 ล้านอันตั้งต้นเนี่ยมันเยอะไปไหม แล้วจะมาแล้วเอามาทำอะไรบ้างนะทำไมมันเยอะอย่างนี้นะ เพราะว่ามันเยอะมากนะ 300 ล้านนะอันดับหนึ่งคือ Yuga Labs 400 ล้านอ่ะอันดับ 2 คือตัวนี้นะฮะที่เหลือเขาแบบระดับ 10 ล้านนะนี่โหดมาก ก็ติดตามกันต่อไปครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ 0.11 Ethereum นะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ถือไว้ก็ลองไปช็อปที่OpenSea ได้นะจ๊ะ โอเค นัดหมดแค่นี้เร็วๆนะครับ อื่นๆนะว่ายังไม่มีอะไรที่สำคัญFriend.tech ใช่ขอโทษ Friend.tech volume สูงมากสูง NFT อีกแต่ว่าใครซื้อขายระวังนะ เพราะตอนนี้มันก็คือการเก็งกำไรล้วนๆเลยนะครับ ยังไม่ได้เห็นอะไรที่น่าสนใจมากอะนอกจากการเก็งกำไรของทางอินฟลูเอนเซอร์นะครับไม่อยากให้ระวังไว้ละกัน แล้วก็volume เขาสูงมากนะครับ Paradigm Backup เขาใหญ่มากนะครับ แต่ก็ซื้อเข้าซื้อออกด้วยความระมัดระวังนะครับผม สุดท้ายวันเสาร์นี้นะครับบ่ายโมงถึง2โมงครึ่งสยามพารากอนคาซาลาแปงชั้น 4 เราเจอกันเนาะใครว่างไปเราไปเดินถ่ายสคอยด้วยกัน วันนี้ประมาณนี้ขอบคุณครับ สวัสดีฮะ